เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้พาเบิ่งไอ้ยันมา ทีมงานเสี่ยแป๊กนะครับ ไทยรัฐการเกษตรนะครับ เพิ่นบอกให้มากู้รถขึ้นนะครับนี่ มาเบิ่งซอยกันแหน่ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ รถ 51 แรงยันมา จักชั่วโมงก็อ้าย ประมาณ 200 ชั่วโมงเนาะ 100 กว่าชั่วโมงนะครับ มาเจิมนะครับ งานแรกก็เจิมแล้ว งานแรกงานสองนะครับ เจิมแล้ว
ตกหลายเทื่อจ้ะ
ฮะ
ตกหลายเทื่อเลย
ตกหลายเทื่อล่ะ
เสี่ยอาร์ตเอาไปก็ตก
เสี่ยอาร์ตเอาไปก็ตกกันบ่ โอ้ย เจิมดีอีหลีรถคันนี้ เจิมหมาน หมานนี่รถเป็นเงินเป็นคำนี่เขาเอิ้นรถหมานเด้นี่ รถหาดุดเงินดุดทองเข้าบ้านนะครับ เลยถ้าสิหมานปานนี้ นี่นะครับ รถหมาน จังบักสังมื้อนี้ ฝนก็ตก เครื่องสูบน้ำก็เตรียม งานรื้อบ้านเก่านะครับ เพิ่นลงไปดันขอนไม้ ถมดินมาแล้วนะครับ แต่ว่าลงไปดันขอนไม้นะครับ เพราะว่ามันขวางนะครับ กีดขวางพื้นที่ ลงไปดันเคลียร์ไม้นะครับ น้ำมันก็หึม จักเป็นจั่งใดล่ะ ท่าใดล่ะนี่ ตอนแรกเสี่ยแป๊กก็บอกให้เอารถไถมาดึงนั่นล่ะ มันก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน คนขับก็บ่ว่างนะครับ รถไถ จักพากันเฮ็ดจั่งใดล่ะนี่บาด ดิ้นไปดิ้นมาจนสิท่วมเบาะล่ะ ฝนก็สิตก เบิ่งกันน้ำ ฮอยกันน้ำอยู่ถังน้ำมัน เอาติดหล่มปานนี้ ถ้าไผมีวิธีก็บอกแหน่เด้อ ทักมันเข้ามาแหน่เด้อ มาบอกแหน่เด้อ คอมเมนต์มาบอกแหน่ วิธีเอาขึ้นง่ายๆ สิวินก็บ่กล้าวิน สิปาถิ่มก็บ่ได้เด้ ฝนตกมามื้อแลงนี่ ระบายน้ำตลอดเด้นี่ ต้องระมัดระวังกันนำเด้อครับนี่ งานหน้าฝน ขุดว่าซั่น ขุดจนเมื่อย เอ้า จนฮองขอนเรียบร้อยแล้วบ่แป๊กนี่แป๊ก นี่แหม ถ้า หรือสิลองวินบ่ ฮะ ขุดบ่ วินนี่มันสิขาดบ่นี่ เพลานี่ ฮะ เพลาบ่ขาด แต่ย้านเชื้อมัน ย้านมันเปาะ มันสิเปาะบ่ ใส่โซ่น้อยนะครับ รถก็ใหม่ๆอยู่ ถ้าเสื้อแตกหรือเพลาขาดนี่ศูนย์บ่รับประกันนี่มันวิน แม่นบ่อ้าย เจ้าว่า ฮะ คิดวางแผนซอยกันเด้นี่ แต่ถ้าขุดได้คือฝั่งทางนี่ ได้อยู่นี่ มีโอกาสอยู่ แต่ว่าข้างหลังก็ต้องขุดออก ออกให้เบิดนำ ขุดแบบขุดเปิดออกแบบด้านข้างฝั่งทางนี่ล่ะนี่ ได้ วินได้นี่แบบนี้ ขุดแบบที่ว่าบ่ให้ดินมันดูดได้เลยล่ะ โอ้ย เวลาก็สิค่ำละ 5 โมงละบัด จังเป็นจังนะครับ บักแป๊กกะจ่มอยู่นี่ ทางเขามีให้ไปก็ไม่ไป ถ้าจะขับรถอย่างนี้ ไปปลูกอ้อยทำนาอยู่ที่บ้านพุ้นไป แม่นอยู่บ่แป๊ก ถ้าจะขับรถอย่างนี้เนี่ย ไปทำนาอยู่บ้านพุ้นไปบ่ ทางเขามีให้ไปก็ไม่ไปบ่ คอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ เออ คอนเทนต์ ทางเขามีให้ไปก็ไม่ไปว่าซั่น น้องก็หวังดีนั่นแหละ อยากเอาพวกนี้ออกมานะครับ จั่งจะเอาดินเข้ามานะครับ คิดว่ามันสิบ่หล่มบ่หยังแหละ จั่งว่าลงมานี่ การเฮ็ดงานก็มีผิดพลาดกันได้นะครับ มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันนะครับ ให้อภัยกันนะครับ มันไผประสบพบเจอก็ได้ เอา คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนแล้วครับ จั่งใด๋ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ไผมีวิธีก็ฟ้าวพิมพ์มาบอกแหน่เด้อ ว่าสิเอาขึ้นจั่งใด มื้อนี้คือสิเบิดสิทธิ์แล้วล่ะ มื้ออื่นพุ้นละ ลุ้นว่าฝนสิตกบ่เท่านั้นแหละครับ มื้อแลง เอาครับ สวัสดีครับ